ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องมารู้จักเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ ในสมัยโบราณค่ะ มนุษย์เนี่ยเขาจะสื่อสารกัน โดยหาจากเอาของที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ มาส่งสัญญาณเพื่อให้ได้ยินเสียงค่ะ ถ้าการส่งสัญญาณในระยะใกล้นะคะ อาจจะใช้การตีเกราะเคาะไม้ค่ะ เพื่อให้เกิดเสียง ส่วนในระยะไกลนะคะ จะใช้การส่งสัญญาณควันค่ะ หรือการ ใช้สัญญาณ ใช้สัญลักษณ์บางอย่างเพื่อให้สื่อสารกันได้ค่ะ และเมื่อการสื่อสารนะคะ มีการพัฒนา มีความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็ทำให้มีอุปกรณ์ต่างๆค่ะ มาใช้มากมายเลยค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะ ในภาพ เมื่อก่อนตีเกราะเคาะไม้ เมื่อมีการพัฒนาอาจจะมีการกด ออดเพื่อส่งสัญญาณเสียงนะคะ หรืออาจจะใช้ไมโครโฟนค่ะ เพื่อประกาศเป่าประกาศเพื่อให้คนได้ยินเสียงในระยะไกลๆก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลย ที่เรานำมาใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือวิทยุสื่อสารหรือคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยหลักๆเลยนะคะ นักเรียนเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่ามนุษย์เราคนเราทุกคนนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยในการทำงานค่ะ ก็เลยเกิดเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยมาได้อย่างไรก็มาจากกลุ่มคอมพิวเตอร์นะคะ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ถูกนำมาเชื่อมต่อกัน เพื่อให้ผู้ใช้นะคะ สามารถติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ เขาจะใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในเครือข่ายนะคะ ร่วมกัน นักเรียนจะเห็นในภาพว่า ตอนแรกนะคะ อาจจะมีการแค่เชื่อมต่อเพื่อจะเอาข้อมูลออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เช่นการเอาเครื่องปริ้นมาต่อ หรือเครื่องพิมพ์นั่นเอง เครื่องพิมพ์มาต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะเอาข้อมูลในเครื่องนะคะ ออกมา ใช้งานข้างนอกค่ะ ต่อมาก็มีการนำคอมพิวเตอร์นะคะ มาคัดลอกไฟล์ระหว่างคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องค่ะ หรือการนำคอมพิวเตอร์นะคะ หลายๆเครื่องนะคะ มาเชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ ถึงจะทำให้แลกเปลี่ยนข้อมูล และส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้ทั่วโลกนะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ เมื่อมีการนำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงกันมากกว่า 1 เครื่อง ก็เกิดเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะทำให้ย้ายข้อมูลสำรองข้อมูล ใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยร่วมกันได้ และก็มีเครือข่ายขนาดใหญ่ค่ะ ตอนแรกนะคะมีเป็นแค่เครือข่ายขนาดเล็ก ใช้ในบ้านในบริษัท และเมื่อมีเกิดเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ ก็จะใช้ระบบสายโทรศัพท์ค่ะ มาเป็นสื่อในการเชื่อมต่อจนปัจจุบันนะคะทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ได้ทั่วโลกเลยค่ะ เราก็เลยเรียกว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ ค่ะในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ อาจจะมีแบบการชนิด การใช้สายสัญญาณและ แบบไม่ใช้สายสัญญาณนะคะ ค่ะแล้วอินเทอร์เน็ตนะคะนักเรียนรู้ไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาจากคำสองคำที่เอามารวมกันค่ะคำแรกนะคะมาจาก inter ค่ะหรือ inter นั่นเอง หมายถึงระหว่างหรือท่ามกลางค่ะ ส่วนเน็ตนะคะมาจากคำว่า network ค่ะหมายถึงเครือข่าย ดังนั้นนะคะอินเทอร์เน็ตจึงหมายถึงการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายโดยเชื่อมโยงภายใต้มาตรฐานเดียวกันเพื่อให้สื่อสารกันได้ค่ะ ค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์หลายชนิดเลยค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยเอามาเชื่อมต่อเครือข่ายทำให้เราใช้อินเทอร์เน็ตได้ ทำให้สามารถสืบค้นข้อมูลได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วและทำให้เราเนี่ยใช้ประโยชน์ต่างๆจากอินเทอร์เน็ตได้ด้วยค่ะ ค่ะใช่ไหมคะ นักเรียนเคยสืบค้นข้อมูลไหมคะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะจะมีข้อมูลเป็นจำนวนมากเลยค่ะอยู่บนเครือข่าย ให้เราเนี่ยได้สืบค้น จะอยู่ในรูปของเว็บเพจการอ่านข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับอ่านเอกสารบนเว็บเพจค่ะส่วนการค้นหาข้อมูลก็นิยมใช้ Search Engine ค่ะ เช่น Google ที่นักเรียนชอบเข้าไปสืบค้นกันมากเลยค่ะดังในภาพเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาดูวิธีการสืบค้นข้อมูลกัน ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูว่าอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์อย่างไรนะคะ อินเทอร์เน็ตมีประโยชน์กับคนทุกคนเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราแทบจะขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ และเมื่อคอมพิวเตอร์นะคะมาเชื่อมต่อกันเป็นขนาดใหญ่ เครือข่ายขนาดใหญ่ทำให้ติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกค่ะก็มีบริการบนอินเทอร์เน็ตมากมายทำให้เราเนี่ย ได้ใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในด้านต่างๆเช่น อันดับแรกเลยนะคะใช้เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลสามารถค้นหาข้อมูลที่เราต้องการได้มากมายนักเรียนทำบ่อยใช่ไหมคะค้นหาข้อมูลค่ะ เรียนเป็นไงคะวิชาไหนไม่เข้าใจ ไปสืบค้นเพิ่มเติมได้นะคะในอินเทอร์เน็ต ค่ะ2นะคะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะเราอาจจะใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือนะคะเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะคะซึ่งเข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เลยค่ะการเรียนออนไลน์เพราะเราไม่สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะนักเรียนเราก็ต้องเรียนออนไลน์กันก่อนนะคะ3นะคะใช้ติดต่อสื่อสารโดยการพิมพ์ข้อความภาพหรือไฟล์ข้อมูลนะคะสื่อสารกัน ทำเป็นใช่ไหมคะเราส่งกันเป็นอยู่แล้ว แอปพลิเคชัน LINE และ Facebook ที่เราใช้กันอยู่ประจำ Instagram Twitter หรือโปรแกรมแชท Messenger ต่างๆนะคะนักเรียนเราใช้กันอยู่แล้วนะคะใช้เผยแพร่ค่ะผลงานของตัวเองได้ไหมคะ ได้ค่ะนักเรียนใช่เลยที่นักเรียนชอบเล่นแอปพลิเคชัน TikTok ใช่ไหมคะ เราก็จะมีการอัดคลิปวิดีโอตัวเอง แล้วก็นำไปเผยแพร่เพื่อให้คนอื่นได้ดูให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้เป็นการเผยแพร่ผลงาน หรืออาจจะมีการนำรูปภาพของตัวเองโพสต์ผ่าน Facebook ก็เป็นการเผยแพร่ข้อมูลของตนเองค่ะ ใช่ อันนี้เป็นการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ข้อ 5 นะคะ ใช้เป็นแหล่งบันเทิง สามารถดูภาพยนตร์ ฟังเพลงและอ่านหนังสือและเล่นเกมได้ ใช่ไหมคะเด็กๆ นักเรียนใช้บ่อยใช่ไหมคะ ใช่ เล่นเกมเป็นไงคะ มีความสุขได้ใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ต แต่ก็ควรจะต้องมีเวลาด้วยนะคะ นักเรียนเล่นมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ค่ะ ข้อ 6 นะคะ ใช้สั่งซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต บางคนก็เคยสั่งซื้อแล้ว บางคนบอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำการสั่งซื้อให้ในแอปพลิเคชันต่างๆ เขาก็จะมีบริการให้เราเข้าไปเลือกซื้อสินค้า อย่างที่ทุกคนชอบเข้าไปดูกันเลย Shopee Lazada ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายใช้สื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้ หรือที่คุณครูให้นักเรียนณปัจจุบันค่ะ การเรียนออนไลน์ค่ะ คุณครูก็จะมีข้อมูลข่าวสารเพื่อจะส่งผ่านไปผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรู้ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตก็มีอีกนะคะ อย่างเช่น เขาเอาไปใช้ในการทำงานต่างๆ ระบบธนาคารค่ะ ก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ นักเรียนจริงๆนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ในชีวิตประจำวันของพวกเรา มนุษย์เนี่ยจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องทำธุรกรรมหรือกิจกรรมบนอินเทอร์เน็ตมากมายเลยค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้เพื่อเรียน บางคนใช้เพื่อทำงาน บางคนก็ใช้เพื่อการเผยแพร่ความรู้ต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์จากการ เป็นสิ่งที่เราใช้ประโยชน์จากการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนรู้จักเครือข่ายคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อมาเชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมากภายใต้มาตรฐานเดียวกันทำให้เราเกิดการเชื่อมต่อกัน เราเรียกกันว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่อินเทอร์เน็ตนั้นจะมาได้ก็ต้องมีการส่งผ่านสัญญาณบางอย่างมาให้เราใช้อินเทอร์เน็ตได้นะคะ และอินเทอร์เน็ตก็ยังมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาดูเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูล หรือองค์ประกอบที่เราจะต้องไปใช้เกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลกันค่ะ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ